เอ้า นึกว่ามันเมือแล้ว แม่เก็บผัก แม่เก็บผักอัน พุ่น เด็กน้อยพากันมาแล้ว เสียงแตกเย้าเย้าเจ้าเจ้าพุ่น พุ่น พุ่น เออ พุ่น เออ สั่นก็อย่าเพิ่งไปสั่น เออ เขาลังมาแล้ว เออ เอาสั่นก็บ่นั่นนะ เอามา มา เออ มา เออ <laughs> ถ่ายคลิปแล้ว เบิ่งลูกจะเฮ็ดเบิ่งอันกล้องมามีมันสะเทือนนี่
หนูต้องคอยมามีแบบนี้
ไปแม่ แม่ แม่ ไปร้านอ้ายมาเล่นน้ำไปเด้อ เพื่อนพี่ภู เพื่อนพี่ทิวมา สวัสดีครับ เออ อ่ะ ทางนี้แม่ก็เก็บผักอยู่ ให้เฮ็ดหยังลูก ฮะ ตาเอฟให้เงินเฮ็ดหยัง เอาน้องเอิร์ธบ่นี่ โอ้
ไปซื้อมาม่าแล้ว
ครับ เออ เออ นึกว่ามันผู้ใดน้องเอิร์ธตัวนี้ เอ้า แม่เก็บผักสิไปนั่น ไปเฮ็ดอาหารแลง 4 โมงกันนี่แหละ มาเขาว่าสันแม่มาเขาอยู่พี้เนาะ
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
มาเขาอยู่พี้เนาะแม่เนาะ มาไว้
ไม่ใช่
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
ไม่ใช่ มีหลักฐาน ไม่ใช่ ไม่ใช่
ยืนผู้บ้านอยู่นี่ สโลว์ สโลว์ จ้า นั่นนู่นเฝ้า หมูหัน
สวนผักคุณแม่งามงามพุ้นน่ะ
หมูหัน
ผักซี่คือน่านใหญ่แท้แม่พี่น่ะ
หมูหันมันดีแล้ว
มันน่านใหญ่ เออ เอาฝุ่นใส่แล้วมันก็สิซัดขึ้นซัดขึ้นแม่นบ่ ต้นผักซี่อันนี้ทั้งนี้ นี่อันซุ่มนี่มันอันสูงแล้วก็หนูว่าสิตัดไปให้นี่ซุ่มนี่ นี่ผักซี่ซุ่มนี่ล่ะ ว่าสิตัดไปให้
พี่เดียวบักหมูหันมาแล้ว
บักฮุ่งก็มี เอาต้นอันนี้คือเป็นเหี่ยวเหี่ยวๆ สั้น โอ้ จะปลูกไหม อีหยังบักฮุ่งบ่น่ะ
เออ เบี้ยบักฮุ่ง เบี้ยบักพริก
โอ้ หนูก็คือว่าคือเหี่ยวเหี่ยว
มางำนานผักบัว
บ่ เด็กน้อยเขานั่นกัน
หันอยู่นั่นไงบักหันน่ะ
หัน
เก็บมันปักอันนั้นครับ
บ่าวเอิด
เก็บแบบนี้บ่
นี่เด้ หมากอันนี้ หมากอันนี้ว่าแม่นเดเดสีแดงเรากินแม่กินบ่นี่ผู้ได้กินเป็นนี่ นี่นี่เนี่ยลูกเนี้ย นี่ลูกเนี้ยสุกแล้วเนี่ย แต่มันยังไม่นี่เท่าไหร่เนี่ยอะ นี่ลูกนึงอะ อ่ะอัน
หมูเด้งหมูเด้ง
นั่นน่ะลูกหนึ่งลูกนั่นนั่นข้างล่างอ่ะน่ะเห็นไหมน่ะน่ะสองสามลูกเออนั่นแหละเก็บเด็ดเอาแต่ลูกไอ้นั่นมันนะเออ
หาผู้ใด
หมากไอ้หมากมอนหมากม่อนหมากมอน มันสุก มันสุกแล้วมันกินได้
ลูกตัวเองว่ามัน
หมากม่อน เด็กหน่อยเขาพากันเล่นมาเล่นน้ำกัน
สองโอ๊ยสอง
ทางนี้ก็เก็บผัก <laughs> เก็บแล้วเจ้าต่อไปใส่ตู้เย็นไว้อันสิก็ค่อยบ่เหี่ยว
อันรีตามันออกให้มันโป่งให้มันใหญ่
เขาไปเอาโทรศัพท์ก่อน
บ่
รีตารีอันนี้มันออก ให้มันใหญ่เร็ว
ลิตามันนะว่าติ
รีตารีก้านส่วนมันออก
เออ ข่อยละแนมหาเจ้าบ่เห็นวังหัน <laughs> ข่อยละว่าเจ้าอยู่ไสมันเป็นจังหวะที่อยู่นั่งอยู่ในห่มแหม่ข่อยเลยแนมบ่เห็น แนมมาเลยบ่เห็น บรรยากาศย่ำช่วงบ่ายๆแดดฮ้อนว่าซั่นแดดร้อนมากทุกคนบักฮุงที่นี่บิดไปตำแล้วนี่บักฮุงมันเฮิมมันบิดไปตำแล้ว มันสิออกมาอีกแล้วพูนเห็นบ่อยู่ยอดยอดๆมันยอดยอดๆมันนะทุกคนมันจะออกลูกอีกแล้วนู่นเห็นไหมมันจะออกลูกอีกแล้ว
อ๋ออันนี้จะแหกโค้งด้วย
แม่ก็เก็บผักลิไอ้ต้นหอมลิก้านต้นหอมออกให้มันโป่งงามๆแม่ยังเก็บอยู่เฮ็ดห่านอันให้ผักอันนั้นละผักทางนี่ผักมาเบิ่งผักกาดแม่ทางนี่ผักกาดทางนี้เขียวงามงามอันนี้ก็ต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาสมันกำลังออก เห็นบ่แตกยอดแดงๆต้นคริสต์มาสนะคะ เห็นบ่บรรยากาศนี่ต้นคริสต์มาส แม่ยังเก็บอยู่ เก็บตากแดด เก็บผักตากแดด ฮ้อนก็ฮ้อน สมบ่เอิด บ่สมเนาะ เบิ่งอันหน่วยที่มันเป็นอันนั้นแม่ลูก ออกสีดำๆจักหน่อย เออ มันกินได้บ่ล่ะ มันบ่แม่นราบ่ หน่วยแดงๆมันส้มจักหน่อย พุ้นๆ เด้ เด่นเด้ อันเด่นเด่นเด้ เห็นบ่หั่น บ่ เออ นั่นล่ะ
น้องเฮีย
เนี่ย นี่อันหนึ่ง นี่แดงๆ ออกแดงๆดำๆจังซี่ จังซ้ำนี่กินได้อยู่
ไม่ถูกต้อง
เด้ เฮาก็เฮ็ดห่านให้มันแล้วพี่น้อง <laughs> เฮ็ดห่านให้มัน เดี๋ยวก็ไต่ไส้ขึ้น แต่บัดนี้เฮ็ดห่านให้ ถั่วฝักยาว
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนหั้นแหล้ว ฮ้อนแดด เจ้าไปเก็บตากแดด เก็บผักตากแดดก็ฮ้อนหั้นแหล้ว เข้าฮ่มได้แล้ว มา เข้าฮ่มซะแม่ เออ มื้อแลงค่อยเก็บใหม่ เดี๋ยวหนูไปมาเขาก่อน
เจ๊จ๋า
น้ำเต้า น้ำเต้า เฮ้ย น้ำเต้าสามตัวเลย